أهل السنة والجماعة السلفيون.
السلفية هي الفرقة الناجية، هم أهل السنة والجماعة.
وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ أُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ. ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ وَقَلِيلٌ مِّنَ الْآخِرِينَ. عَلَىٰ سُرُرٍ مَّوْضُونَةٍ مُّتَّكِئِينَ عَلَيْهَا مُتَقَابِلِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความเป็นมงคลจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม จะขออนุญาตมารับใช้พี่น้องทุกท่านด้วยกับการ แนะนำ แล้วก็ อ่านหนังสืออัล-อะกีดะฮฺ อัล-วาสิฏียะฮฺนะครับ หนังสืออัล-อะกีดะฮฺ อัล-วาสิฏียะฮฺเนี่ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับ หลักอะกีดะห์หลักความเชื่อมั่นยึดมั่นยึดถือของอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ซึ่งเขียนโดยชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ ก่อนอื่นเลย ในตอนแรกนี่ก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับเกริ่นนำก่อนเกริ่นนำ ถึงหนังสือเล่มนี้กันนะครับโดย หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกเขียนโดยชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ ใครคืออิบนุตัยมียะห์หลายคนอาจจะเคยได้ยินและคุ้นชื่อกับ ชื่อของอิบนุตัยมียะห์ ผมจะนำเสนอประวัติของอิบนุตัยมียะห์คร่าวๆก่อนในช่วงเกริ่นนำนะครับ อิบนุตัยมียะห์เนี่ยมีชื่อเต็มๆว่า ตะกียุดดีน อบุลอับบาสอะห์มัดอิบนูอับดุลฮาลีมอิบนูอับดุสสลามอิบนูตัยมียะห์อันฮารลอนีอันฮันบาลี ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่10เดือนรอบิอุลอาวันฮิจเราะห์ศักราช661หรือถ้าเป็น ปฏิทินสากลเนี่ยก็จะเป็นวันที่22เดือนมกราคมปีคริสตศักราช1263คือเมื่อประมาณ กี่ปีอะ ประมาณ 700-800 ปีที่แล้ว ซึ่งท่านเกิดที่เมืองฮารอน ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเมืองฮารอนเนี่ยอยู่ ในดินแดนของแคว้นชาม แต่ปัจจุบันนี้ เมืองฮารอนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศตุรกี บิดาของท่านเนี่ยก็ได้ฮิจเราะห์อพยพจากเมืองฮารอนเนี่ยมาเมืองดามัสกัสในปีฮิจเราะห์ศักราช667อันเนื่องมาจากว่า ช่วงนั้นเนี่ย ดินแดนของมุสลิมเนี่ยโลกมุสลิมถูก ลุกลานโดยพวกตาต้าหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพวกมองโก ซึ่งขณะนั้นพวกนั้นได้เข้ามาเนี่ยได้บุกเข้ามาใกล้เมืองฮารอน ท่าน บิดาของท่านเนี่ยจึงพาครอบครัวอพยพมาที่ดามัสกัส ในขณะที่ท่านอายุได้ประมาณ6 ขวบ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมืองดามัสกัสเนี่ยถือว่าเป็น เมืองศูนย์กลางเมืองหนึ่งแห่งการเรียนรู้ อิสลามที่เมืองนั้น และท่านก็ได้ ติดตามบิดาของท่านเนี่ยซึ่งแนะนำให้ท่านเรียนกับบรรดาอุลามะต่างๆในเมืองนั้น ซึ่งท่านก็ได้เรียนกับอุลามะชื่อดังเนี่ยในช่วงเวลานั้นรวมถึง เขาเรียกว่าชัยเคาะคืออุลามะที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ที่มีชื่อว่าไซนับบินติมักกี้ ซึ่งได้สอนท่านในเรื่องของวิชาหะดีษ เป็นอุลามะผู้หญิงในยุคเวลานั้น หลังจากที่ อิบนุตัยมียะห์เนี่ยได้สำเร็จการศึกษา ซึ่งช่วงนั้นท่านมีอายุ เพียงแค่ประมาณ19 ปี ท่านก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในศาสตร์ของ อิสลาม ในเรื่องของ กุรอานเรื่องของหะดีษเรื่องของฟิก แล้วก็เรื่องของ ความเชี่ยวชาญในด้านภาษาอาหรับ และก็ศาสตร์อื่นๆท่านก็ได้เริ่ม ที่จะสอนศาสนาและให้คำฟัตวาต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง ของอิสลาม ท่านได้ก็เป็นผู้หนึ่งที่ปกป้องอะกีดะห์ปกป้องซุนนะห์ แล้วก็เผยแพร่มันด้วยกับความเข้าใจในกิตาบุลเลาะห์และซุนนะห์บนพื้นฐานของชาวซะลัฟ อิบนุตัยมียะห์เนี่ยก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้ต่อสู้กับพวกซูฟีในเรื่องของอะกีดะห์เรื่องของอิบาดะห์หลักความเชื่อต่างๆมีการโต้ตอบการดีเบตเกิดขึ้นหลายครั้ง นอกจากจะเป็นนักวิชาการนักดีเบตแล้วเนี่ยท่านก็ยัง เป็นมุจาฮิดีนคนหนึ่งในช่วงเวลาที่พวกตาต้าพวกมองโกเนี่ยบุกเข้ามาท่านก็ได้ นำประชาชนเนี่ยเข้าไปยีฮาดกับพวกตาต้าแล้วก็ภายหลังก็ร่วมมือกับสุลต่านมัมลูก ที่ปกครองอียิปต์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ได้สู้รบกันจนกระทั่งมีชัยชนะเหนือบรรดาพวกตาต้าหรือพวกมองโก ซึ่งพวกตาต้าพวกมองโกเนี่ยนำทัพ โดยกอซานคานนะครับคนนั้นทำให้กอซาคานเนี่ยไม่สามารถที่จะบุกยึดดินแดนของมุสลิมได้อีก แต่ผลสุดท้ายแล้วอิบนุตัยมียะห์เนี่ยเนื่องจากการที่ท่านโต้ตอบพวกนี้ทำให้ท่านถูกคนอิจฉาถูก คนใส่ร้ายท่านคนยุยง บรรดาผู้ปกครอง จับท่านผลสุดท้ายจับท่านขังไว้ ในคุก ลูกศิษย์ของอิบนุตัยมียะห์เนี่ย ที่โด่งดังมีมากมายหลายท่าน ยกตัวอย่างเช่น อิหม่ามซะฮะบี อิหม่ามอิบนุกะซีร อิหม่าม อันอามัด อันฮันบาลี และก็อีกหลายๆท่าน แต่ที่เราคุ้นเคยกันดีก็มีอิหม่ามซะฮะบี อิบนุกะซีร อิบนุกอยิม ผลสุดท้ายแล้ว อิบนุตัยมียะห์เนี่ยก็ได้เสียชีวิตในคุก ในเมืองดามัสกัส ในค่ำคืนของ วันอาทิตย์ที่ 20 เดือนซุลกอดะห์ ฮิจเราะห์ศักราช 728 หลังจากการเสียชีวิตของท่านเนี่ย ประชาชนทั่วดามัสกัสเนี่ยก็ได้ ยกย่องให้เกียรติท่านไปร่วมละหมาดยานาซะห์ ถึงประมาณ 200,000 คน แล้วก็มีผู้หญิง ไปร่วมด้วยประมาณ 15,000 คนในการยานาซะห์ท่านแล้วก็การฝังท่าน ปัจจุบันนี้กูโบของอิบนุตัยมียะห์เนี่ยก็อยู่ในสุสานของ พวกซูฟีในเมืองดามัสกัส มีคนตั้งคำถามว่าทำไมกูโบของอิบนุตัยมียะห์ตอนเนี้ย ถูกทำเป็นมะกอมก่อปูนขึ้นมาเนี่ย อันเนื่องมาจากว่า คือเดิมทีแล้วเนี่ยครอบครัวของอิบนุตัยมียะห์เนี่ยก็จะนิยมไปทางแนวซูฟี หลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปเนี่ยญาติพี่น้องของท่านก็ได้นำมาฝังที่ กูโบของพวกซูฟี ซึ่งเป็นกูโบที่แม่ของท่านอิบนุตัยมียะห์เนี่ยก็ถูกฝังที่นี่เช่นเดียวกัน ภายหลังเนี่ยก็มีพวกซูฟีไปทำมะกอม ไปก่อปูนไปทำ มะกอมขึ้นมาเหนือกูโบของท่าน เพราะว่า ในช่วงเวลาที่ท่านโต้ตอบกับพวกซูฟีนั้นเนี่ยก็มีซูฟีบางส่วนเนี่ย ก็ เห็นว่าท่านเป็นผู้มีอภินิหารเป็นคนมีกรมัตมีเป็นคนวลี ก็เลยได้ทำมะกอมให้กับท่าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่ไม่ถูกต้องตามหลักการอิสลาม งานเขียนของอิบนุตัยมียะห์เนี่ย ก็มี เยอะแยะมากมาย โดยอิบนุกอยิมอันยาวซียะห์เนี่ย ก็ได้ list รายชื่อหนังสือของอิบนุตัยมียะห์เนี่ยได้ประมาณ 350 งานเขียน เช่นหนังสือ อันบายานฟีนูซูลอันกุรอาน หนังสือตัฟซีรสุเราะห์อันนูร หนังสือตัฟซีรสุเราะห์อันอิคลาส แล้วก็มีทางด้านฟิกที่โด่งดังก็อย่างเช่นมัจมุฟัตวาอันกุบรอนะครับ มี 5 เล่มด้วยกัน แล้วก็มัจมุฟัตวาอิบนุตัยมียะห์ 37 เล่มนะครับ แล้วก็จะมีผลงานเยอะแยะมากมาย รวมถึงในด้านของการขัดเกลาจิตใจด้านของ เจ้าจิตใจเนี่ยก็มีอีกหลายเล่ม เช่น อันฟุรกอนไบนะอัลลียะอันรอฮ์มานวะอัลลียะอัชชัยตอน แล้วก็หนังสือในเชิงของอุซูลุดดีนในเรื่องของความรู้ต่างๆเนี่ย เช่นกิตาบอันอีมาน ชะรอัลอะกีดะอันอัฟ อัฟฟาฮานียะห์ ริซาละอันมาดานียะห์ แล้วก็หนังสือในเชิงตอบโต้เช่นอัลรอดูอาลาอันนัสซอรอที่ตอบโต้เป็นหนังสือที่ตอบโต้พวกคริสต์ในดินแดนชามในช่วงนั้น แม้กระทั่งหนังสือในเชิงของตรรกะเชิงมันติกเชิงปรัชญาก็มีเช่นอัลรอดูอาลาอันมาติก มันติกียะห์ซึ่งเป็นหนังสือที่ตอบโต้บรรดาผู้ที่ชอบใช้สติปัญญาเหนือหลักฐาน อัลลิซาละอัน ซอฟาดียะห์อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ นักอัลมันติก แล้วก็มีหนังสือในเชิงของการตะรบียะห์ในเชิงของอัคระเช่นอันฮัสนะ วันไซยิดะไซยิอะห์ ที่มาของหนังสืออันอากีดะห์อันวะซีติยะห์เนี่ย เหตุผลที่อิบนุตัยมียะห์เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ย อิบนุตัยมียะห์ได้เขียนเอาไว้ในหนังสือมัจมุฟัตวาของอิบนุตัยมียะห์เนี่ยในเล่มที่ 8 หน้าที่ 164 อิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่า ได้มีกอดีเมืองวาซิตเนี่ยซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในอิรักเนี่ย มีชื่อว่า รอดียัต รอดียุดดีนอันวาซิตี้ ได้มาเยี่ยมเยียนท่าน ในขณะที่ท่านเนี่ยกำลังเดินทางจะไปทำฮัจญ์ ท่านก็ได้อิบนุตัยมียะห์ก็ได้อธิบายว่าเชคคนนี้เนี่ยที่มาจากเมืองวาซิตเนี่ยที่เป็นกอดีเนี่ยเป็นคนที่ มีมารยาทดีแล้วเป็นคนที่มีศรัทธาแรงกล้า และเขาเนี่ยก็ได้ เล่าให้อิบนุตัยมียะห์ฟังถึงกับเกี่ยวกับประชาชนที่อยู่ในดินแดนของท่านเนี่ยคือที่เมืองวาซิตเนี่ยในอิรักเนี่ย ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเมืองวาซิตอยู่ภายใต้การปกครองพวกมองโก ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย เป็นผู้ที่โง่เขลาในความรู้ขาดความรู้ความเข้าใจความเข้าใจในศาสนาเพราะว่าพวกมองโกเนี่ย ได้ปกครอง และเขาได้ถามอิบนุตัยมียะห์ให้อิบนุตัยมียะห์เนี่ยได้ร้องขอให้อิบนุตัยมียะห์เขียนหนังสือเกี่ยวกับอะกีดะห์ ให้กับเขาแล้วก็เพื่อครอบครัวของเขาด้วย อิบนุตัยมียะห์จึงได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ในขณะที่กำลัง ได้นั่งเขียนหนังสือเล่มนี้โดยใช้เวลาในการเขียนหนังสือเล่มนี้ภายใน1วัน แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ได้ถูกก๊อปปี้ส่งไปตามเมืองต่างๆในอียิปต์ในอิรักแล้วก็เขตจังหวัดต่างๆในอิรัก อันนี้เป็นบันทึกของอิบนุตัยมียะห์ในมัจมุฟัตวาอิบนุตัยมียะห์เล่มที่8นะครับหน้า164ถึงที่มาของหนังสืออันอะกีดะห์อันวาซิติยะห์หรืออะกีดะห์ของชาววาซิตซึ่งหนังสือเล่มนี้นี่ก็มี ผมก็มีเล่มหนึ่งที่ถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้วโดยอาจารย์มูฮัมหมัดเหมานุกูลครับท่านอาจารย์มูฮัมหมัดเหมานุกูลเนี่ยได้ให้ชื่อเป็นภาษาไทยว่า หลักความเชื่อถือสายกลางนะครับในหนังสือเล่มนี้ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าหาซื้อได้ที่ไหนก็ลองติดตามหาดูด้วยกันอันนี้เป็นส่วน ช่วงแรกนะครับช่วงเกริ่นนำ